ดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุย มื้อนี้สาวอุดรคนบ้านดุง คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ขอรายงานตัว นี่วันนี้เรามาเลี้ยงวัวที่ฟาร์ม ที่ป่ายาง คุณพี่น้องหญ้ากำลังเขียว เขียวสะอุ่มชุ่มสวัยแต่ว่าหัว แต่ว่างัวของเฮามันก็บ่ค่อยกินได้พี่น้องมันย่าง มันต้องมันต้องลามพี่น้องมันต้องผูกเลย เนี่ยมันบ่ค่อยอยู่เด้มันจะย่างไปเรื่อย ให้หญ้าหลายเท่าไหร่มันแห้งย่างพี่น้อง คนละอุกอ่างน้ำมัน นี่ มันก็จะย่างวนไปวนมาสองสามรอบ กะว่าเฮาลัดไปลัดมาบัดนี้อยู่ละบัดนี้ บ่ย่างละบัดนี้ นี่ละตอนแลงๆ ตอนแลงๆเฮาก็จะมาปล่อยเลี้ยงแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ปล่อยงัวที่เฮาเลี้ยงแบบนี้ เดี๋ยวให้มันย่างโลดเดี๋ยวค่อยจะผูกมันไว้ เดี๋ยวค่อยจะลามมันไว้เลย ให้มันย่างเลย เดี๋ยวค่อยจะพาไปลัดหนามันพี่น้อง อืม ข่อยผูกมันไว้เบิดมือเลยได้มันนี่เพราะข่อยปล่อยมันหลายอย่าง ฮะฮะ ฮะ น้ำตาลแหวน นี่หญ้าหลายหลายพี่น้อง มูเจ้าเบิง หญ้าหลายครั้งหลายเนี่ย แต่มันบ่พากันกินมันพากันย่างอย่างเดียว มึงเด้อมูเจ้าเบิง ฝนตกหญ้าถือฝนซะแล้ว เขียวคักเขียวเนี่ย มึงเนี่ยพูดน่ะ ปล่อยเลี้ยงมื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงก็อิ่มถ้าเกิดมันตั้งใจกินนะ มันบ่ตั้งใจกิน มูเจ้าเบิ่งโลดพูดน่ะหญ้า พูดน่ะเต็มไปเบิดพูดน่ะ หญ้าไหม เนี่ยเขาก็จะอาศัยเลี้ยงนำป่ายางแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้น้ำทงนา น้ำทงนานี่เขาเจ้าวันเขาหมดแล้วเด้ จะเลี้ยงบ่ได้เขาก็จะจะเลี้ยงได้แต่ป่ายางเขานั่นแหละ มันเห็นต้นหมกม่วงมาได้แก้ว อันนี้คือแม่แก้ว แม่แก้วนี่โพดโพดโพดเด้อพี่น้องเรื่องการย่างนี่ไม่ต้องพูดถึงแก้ว แก้ว นี่หมูก็จะย่างน้ำได้มัน คันตัวนึงย่างเราก็จะพากันย่างได้มัน นี่พี่น้องก็จะรัดมันไว้แบบนี้ละ แก้ว มันจะไปต้นมะม่วง นี่มันดู ฟาร์มของเราก็จะมีแต่งัว มีแต่วัว แดงกับวัว ออก น้ำตาลออกดำๆมาพี่น้อง ฟาร์มเราจะบ่มีงัวขาว เพราะว่าเราไม่ชอบวัวขาว เราก็จะมีแต่งัวอันนี้ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเราก็บ่แน่ใจว่ามันต้องมีงัวขาวเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันก็ไปเรื่อยๆอะเนาะ มันอาจจะแม่ดำกับแม่แดงพ่อแดงผสมกัน มันอาจจะเป็นงัวขาวจังซี่นะพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งมันย่างหมู่เจ้าเบิ่งมันย่างหมู่เจ้ารู้บ่ว่ามันสิไปไสมันสิไปต้นมะม่วง ปลายทางของเขาก็คือต้นมะม่วงพี่น้องเห็นบ่มันจะไปกินมะม่วงแก้วคันบ่มีเราก็เลี้ยวไปละพี่น้องพูดน่ะพูดน่ะเต้นโดงๆดีใจอืมมะม่วงมันเบิดแล้วย่าแม่เอ้ยนี่นี่มะม่วงโลนแบบนี้มะม่วงร่วงแบบนี้มันจะกินเอาฮ่าฮ่าแม่น้ำกินอืมเบิ่งดูหมู่เจ้าเบิ่งดูเบิ่งมันปีนดูนี่ฮะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวขอจัดการกับงัวก่อนสำหรับคลิปนี้หวัดดีค่ะ